สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NUNGNARONG คุณผู้ชมขาวันนี้มาพบกับพวกเราด้วยสีสัน colorful แบบ fresh fresh แบบนี้ เพราะวันนี้พวกเรา happy มากๆแล้วเราก็ fresh ด้วย เพราะเราอยู่กับ Happy Fresh
วันนี้เราก็จะมาดูโฆษณาตัวใหม่ของ HappyFresh กัน
โฆษณาตัวนี้เรียกได้ว่าเปิดมาต้นคลิปเนี่ยบางคนอ่ะก็คิดว่าเป็นหนังเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูโฆษณากัน แต่วันนี้หนังหน้าโรง X กับ HappyFresh คุณผู้ชม พูดถึง HappyFresh ต้องมาบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณผู้ชมออกไปไหนไม่ค่อยได้ ห้างสรรพสินค้าก็ปิดอะไรก็ปิด แต่วันนี้เขาได้จัดสรรสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในมือคุณแล้วค่ะ
เรียกว่าเนรมิตเป็นแอปพลิเคชันอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาการันตีเลยว่ามีสินค้ามากกว่า 60,000 รายการ
เธอก็มีสินค้ามากกว่า 60,000 รายการอยู่แล้ว เพราะเขายกห้าง
เนาะ
ยกซุปเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดมาไว้ในแบบ
แอปเดียวอ่ะ
แอปพลิเคชันนะ
ใช่ และที่สำคัญเราไม่ต้องเลือกเองไง
ไม่ต้องเลือกเองอย่างเราอะเมื่อก่อนไปเดินตลาด เลือกไปเลือกมาบางทีหยิบมาได้ผักเน่านะ แต่วันนี้เขามีผู้เชี่ยวชาญในการเลือก เรียกได้ว่าเลือกเก่งมาก
เลือกเก่ง
เราจะได้ของที่ดีที่สดเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเรามี personal shopper
เออ
ก็คือเขาทำหน้าที่ในการเลือกของให้เรา เลือกของดีเลือกของสด เรียกได้ว่าเราจะได้ของที่ดีที่สดเลย และที่สำคัญคือเขาเลือกเก่งมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันดีกว่า ในส่วนของตัวไวรัลโฆษณา เพราะฉันเชื่อว่าหลายคน enjoy แน่นอน ไปค่ะ
โอ
โปรดัก้ชั่นยิ่งใหญ่เวอร์
ต่างประเทศเหรอโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า
พี่เผือก
พี่เผือก
ว้าว
โอ้ย
production ใหญ่นะ
เฮ้ย มันยิ่งใหญ่มาก
เอาช่วยตัวประกัน
อุ้ยมีระเบิด
อุ้ย
ใช่ไหม
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
มาสายฮามาสายฮา
ขายขำเหรอ
น้ำเงินหรือแดงวะ ตอนเรียนรอดอไม่ตั้งใจก็คือ
คลาสสิกดูคลาสสิก
นั่น
น้ำเงินปะ
แดงว่า
Red. I think it's red. Red เหรอ Red ก็ red. No, it's blue. มึงไม่เคลียร์กันก่อน I think it's red. I give you 20 baht. Blue. No, it's red.
มือสั่น
It's blue. Red.
ยังไงอ่ะ
Blue. เอา blue ก็ blue. Red. Blue. 30 seconds left. น้ำเงินหรือแดง I think it's red. It's blue.
อ่ะ
Blue. Red. Red. โอ๊ยไม่ไหวแล้วเลือกไม่ได้ ป้าเลือกให้หน่อย
อ๋อ เลิศ
เฮ้ย transition
เข้ามาในเซตเลยอ่ะ
ระเบิด Serial Number A34GZQ เป็นระเบิดประเภท Low Explosive ตัดเส้นสีแดง
โอ้
เพราะเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ เป็นสายไฟเลี้ยงด้านบวก เชื่อมต่อกับวงจรทั้งหมด
โอ้ เฮ้ย
Who is this? นี่เหรอ ป้าสมศรีจาก Happy Fresh
ปลาสมศร
ใช่ครับ
ี
เพราะที่ HappyFresh เราจ้างและฝึกคนแบบป้าสมศรีอีกหลายคนให้มาเป็น
เลิศ
เลิ
Personal Shopper เพื่อมาช่วยคนเลือกซื้อ
ศ
อ๋อ
ของสดของใช้อย่างมืออาชีพ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำรอบ แค่เลือกให้ดี แล้วให้ไรเดอร์ของเราส่งตรงถึงบ้านคุณ
อ่า
HappyFresh เลือกแต่ของที่ดีที่สดเพื่อ
เลือกของที่ดีที่สดเพื่อคุณ
สดเพื่อคุณเออสเต็ป
ภาพนี้คือบอกเลยว่ามีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะ
เออ
อืม
คือเราที่เป็นคนกดสั่งว่าอยากได้อะไร
ใช
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
่
personal shopper คือเป็นป้าสมศรี
ใช่ป้าสมศรีของเรา
เป็นตัวแทนของเรา เราก็จะมีป้าสมศรีประจำตัว
อืม
อืม
แล้วเขาก็จะเดินไปเลือกของที่เราอยากได้เนี่ย แบบว่าเลือกเก่งอะไรเก่ง
อืม
ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของการเลือกของ
ใช
ใช่เป็นแบ่บว่าคนที่ฝึกฝนมาแล้วว่าฉันต้องเลือกของที่ดีที่สุด
อืม ใช
ใช
ให้กับ่ทุกคน
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าสมศรีก็คือเลือกเก่ง
อืม เลือกเก่ง
ใช่เลือกเก่ง
ก็คือไปเลือกมาให้เราปุ๊บแล้วก็ส่งต่อให้กับ
ไรเดอร์
ไรเดอร์แล้วไรเดอร์ก็จะมาส่งให้เรา
อืม
อ่า
ใช่ ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่
เอาอย่างเงี้ยสั่งผ่านมือถือนะ แล้วก็ให้เขาไปเลือกได้ทั้งของสดอาหารของใช้ภายในบ้านได้หมดเลยทุกอย่าง
อืม
พอเขาเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งต่อให้กับไรเดอร์ไรเดอร์เนี่ยเขาก็จะขับมาจนถึงเราปุ๊บแล้วเราก็จ่ายเงินให้กับไรเดอร์ได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจ่ายหักผ่านเครดิตบัตรเครดิตก็ได้
QR code
สแกน QR code หรือว่าจะจ่ายเงินสดปลายทางก็ได้
อืม
เราก็จะได้ของสดของดีเนี่ยมาไว้ที่ตัวเราแล้วแค่นั้นเองค่ะ
ดีที่สุดจริง
คอนเซปต์ของตัว spot ตัวแรกโฆษณาตัวแรกก็คือเลือกไม่ได้จริง
ใช่ ใช่เหมือนแบบว่าประมาณว่าแบบ
ๆเลือกไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยเลือกไม่ได้อ่ะช่วยเลือกหน่อยขอคนที่เลือกเก่งๆอ่ะมาเลือกหน่อย
ๆเออ
ป้าสมศรีก็บอก
ป้าสมศรี
นี่คือระเบิด กูชอบมาก
ป้าสมศรีคือรู้ลึกรู้
จำ serial ได้ด้วยอ่ะ
ชอบมากอ่ะชอบแบบว่าชอบตรงที่แบบรู้ชนิดรู้ข้อมูลทุกอย่างเพราะเขาโดนฝึกมาแล้ว
จริง อืม ใช
ใช
เขามีควา
่
่
มชำนาญด้านการเลือก
เลือกนี่แค่โฆษณาตัวแรกแต่จริงๆเปิดมาก็คิดว่าจะจริงจังนะ
จึ้งแต่จึ้งนะ
ตอนแรกนึกว่าจริงจัง
ไม่แต่คือเธอจริงจังนะจริงจังเรื่องอะไรปะจริงจังเรื่อง
จริงจัง
production จริงจังเรื่องการถ่ายท
เออแต่พอเห็นหน้าพี่เผือกแล้วเห็นหน้าพี่เผือกครั้งแรกก็ยังจริงจังอยู่แต่พอเริ่มพูดเท่านั้นแหละเออขายขำ
จริง โปรดักชั่นใหญ่มาก
แต่เลิศน่ะ production ใหญ่มากเลยอะแล้วมุมพงมุมภาพคือหนังเลยอะ
เออใช่
เออ
อืม
อ่ะตัวที่สองบ้างมาดูซิว่าจะเป็นแนวคิดแบบไหน
โอ้โ
โอ
Ladies and
้
ห
gentlemen, the whole world waiting for a new world chess champion.
แชมป์หมากรุก คนใหม่
And we will know that when this day will finish.
โหเล่นใหญ่มาก
สีสวยมากเลยอะสีภาพอะ
หรูอ่ะเริ่มหรูอ่ะ
เอา
เร็วจังวะ
<laughs> เลือกเก่ง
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 ป้าสมศรีป้าสมศรีมองแล้ว นะ
Will you move today? นี่ก็เร่งจังเลย
เร็ว
อ่ะโอเค โอเค
เลือกไม่ได้ก็เรียกเธอ
เออ
อ๋อจำลองว่ากำลังแบบอยู่ในแอป
เลือกไม่ได้ก็เรียกเฮ้อ
เลือกไม่ได้เว้ย
เออ
ป้า มาช่วยเลือกหน่อยดิ
ป่าเดินเขาเสร็จอีกกูว่า เอออ๋อเขียนมาเลยอ่ะ
แมตช์ที่พอลเมอร์ฟี่เล่นกับลุคคาวที่ปารีสปี 1858 โคนไปที่ D7 ควีนไปที่ D8 เรือไปที่ D8 รุกคาด
เออแล้วเขียนออกเลิศ
ก็เก่งนะ
เลิศเก่งนะ
ใครอะ
ป้าสมศรี
ป้าสมศรีจะ HappyFresh
เออ
ใช่ครับเพราะที่
อ
Happy Fresh เราจ้างและฝึกคนแบบป้าสมศรีอีกหลายคน
ื ม
ให้มาเป็น Personal Shopper
Personal Shopper
เพื่อมาช่วยคุณเลือกซื้อของสดของใช้อย่างมืออาชีพ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำรอบ แค่เลือกให้ดี แล้วให้ไรเดอร์ของเราส่งตรงถึงบ้านคุณ
อืม
HappyFresh เลือกแต่ของที่ดีที่สดเพื่อคุณ
เลิศ
อีกสักหนึ่งรอบเลือกของที่ดีที่สดเพื่อคุณคือ
เลิศ
create อ่ะ
เออ
คือก็ไม่คิดว่าจะทำโฆษณาการเล่นหมากรุกอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ยมันเห็นภาพชัดเจนว่าคนแบบป้าสมศรีอ่ะคนที่เป็น personal shopper ให้เราอ่ะเขามีความเชี่ยวชาญจริงๆอ่ะ
ใช่
เออแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับนักเล่นหมากรุกระดับโลกอะไรเงี้ยตัวสุดท้ายคาดหวังแล้วนะ
อืม
คาดหวังอันนี้คาดหวังหนักเลย
คาดหวังแล้วนะตัวสุดท้าย เอ้ย ซอมบี้ What? เฮ้ย production
ถูกไหม
เอาไงดีพี่
อุ้ย
พูดไทยได้เหรอ
คนไทย
อยู่ดินแดง ยังไงเราก็ต้องหนีจากตึกเนี้ย
มันก็มีแค่สองทางอะจะโดดลงหน้าต่างหรือบันไดหนีไฟ
มีช้อยมีช้อย
ต่างโคตรสูงเลยอะ
อุ้ยน่ากลัว
แล้วทำถึงด้วยนะ
เอฟเฟกต์ดีมาก
ช่วยเลือกหน่อย
โอ้ยป้าวิ่งป้าวิ่ง
เฮ้ยป้า
เดี๋ยวป้าสมศรีไม่กลัวด้วย
ถ้าหนีทางหน้าต่าง เราคงไม่รอดแน่ เพราะเราอยู่ชั้น 13 ซอมบี้ประเภทนี้เป็นซอมบี้ประเภท clicker ซึ่งมองไม่เห็นแต่ sensitive ต่อเสียง ความสามารถในการได้ยิน 10 เดซิเบลขึ้นไป
โอ้ยผู้เชี่ยวชาญ
ตึกนี้ มีสถาปัตยกรรมกึ่ง classicism ซึ่งมันจะมีบันไดหนีไฟ อยู่นอกตัวอาคาร เราจะใช้กระป๋องเนี่ยปาผ่านช่องระบายอากาศที่มันพังทะลุออกไปอีกห้องนึงเพื่อให้ซอมบี้มันตามเสียงไป
เลิศ
โอ้โห เลือกเก่งอ่ะ
เลือกเก่ง
ใครวะพี่
ป้าสมศรี
ถามจริงวะ สองเรื่องแล้วนะเนี่ย ป้าสมศรีจาก HappyFresh โอเค
ใช่ครับ
เออ
เพราะที่ HappyFresh เราจ้างและฝึกคนแบบป้าสมศรีอีกหลายคน ให้มาเป็น
ทำให้ป้าสมศรีเป็นฮีโร่
personal shopper เพื่อมาช่วยคนเลือกซื้อของสดของใช้อย่างมืออาชีพ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทำรอบแค่เลือกให้ดี
เอ็นดูน่ารัก
แล้วให้ไรเดอร์ของเราส่งตรงถึงบ้านคุณ
อืม
HappyFresh เลือกแต่ของที่ดี
เอาป้าโดนกัด
โดนกัด
เออภาษาซอมบี
เฮ้ยอันนี้ดี้
รู้สึกรักป้าขึ้นมาเลยอะ
Fresh
สามคลิปคือรู้สึกรักป้าขึ้นมาแบบมากๆอะ
ฉันชอบตอนโยนไก่แล้ววิ่ง
ป้าโดนกัด
ว่าพีชีพเหมือนแบบทุ่มเทให้เราไง
เอ้ย
ใช่
คืออันเนี้ยใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้แค่เรามีแอปพลิเคชันอะเรามีไรเดอร์อะเราก็คิดว่ามันสะดวกสบายมากแล้วอะ
อืม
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 แค่แบบว่าสั่งผ่านแอปอะไรนู่นเนี่ยแต่ว่ามันก็มีความกังวลแหละว่าช่วงเนี้ยช่วงที่ล็อกดาวน์หรือว่าช่วงที่แบบว่า
อืม
work from home จัดๆเนี่ยอยากกินของสดทำยังไงดี
ใช่
เราก็แบบหาแบบพยายามหาอยู่บางคนก็ไม่รู้จริงๆว่ามันมีแอปนี้จริงๆนะ
เออใช่ใช่ใช่
เออ เนาะก็แนะนำแล้วกันสำหรับ HappyFresh เนาะ
ใช่ค่ะหลังจากนี้ต่อไปฉันไม่ต้องเสี่ยงชีวิตในการออกไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตเองแต่ฉันสามารถเอา
อ่า ใช่แล้ว
โลตัสบิ๊กซีและกูเม่มาร์เก็ตมาไว้ในมือถือฉัน
ถูกต้อง
ใช่
แล้วฉันก็แค่สั่งว่าฉันอยากอุ้ยวันนี้อยากกินแกงจืดอะฉันอยากได้ผักสดหมูสับเนี่ย
ค่ะ เออ
ฉันก็คือป้าสมศรีช่วยหนูด้วย
เฮลมีช่วยเรื่องหน่อย
อืม
เข้าใจไหมถ้าใครที่อยากใช้เรียกได้ว่าอยากยก
อืม
ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาไว้ในมือถือแบบพวกเราก็โหลดมาใช้กันสำหรับ HappyFresh นั่นเองนะคะหรือว่าใครที่อุ๊ยหาโหลดยังไงแม่ ข้างล่างค่ะมีลิงก์ให้
มีลิงก์มีลิงก์
กดเข้าไปในลิงก์ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้เลยสำหรับ HappyFresh นะคะอยากให้ทุกคนดาวน์โหลดมาใช้กันเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยออกไปช้อปปิ้งด้วยตัวเองเพื่อป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ด้วย
ใช
อืม
เนาะฝากไว้ด้วยละกันนะฮะสำหรับ
่
HappyFresh โหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
HappyFresh